A bei ta ve.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราไปดูสถานการณ์กันต่อในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือด วันนี้วันที่ 16 เดือนมกราคมปี 2023 นะครับ เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นทางรัฐฉานภาคเหนือใกล้ๆกับเมืองเส้นบีนะครับทหารโกก้างหรือ MNDAA กับทหารมินองลายที่ลักลอบเข้าไปในพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตอนเช้าวันที่ 13 ที่ผ่านมานะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 4 ชั่วโมงด้วยกันทำให้กองกำลังทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายไม่ต่ำกว่า 30 นายนะครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับทหารมินองลายเกือบ 80 นายนะครับเข้าไปในพื้นที่แต่ทหารโกก้างดักซุ่มโจมตีตามข้างทางทำให้ทหารมินองลายเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเส้นวีนะครับ หลังจากนั้นวันที่ 14 กองกำลังทหารมินองลายใช้รถโรงพยาบาลไปรับศพทหารที่นอนเสียชีวิตตามท้องถนนต่างๆนะครับประมาณ 30 นาย พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองเส้นบีบอกกับผู้สื่อข่าวว่าต้องไปช่วยขนศพทหารที่นอนเสียชีวิตตามท้องถนนต่างๆนะครับในพื้นที่เขตเมืองเส้นวีมีรถโรงพยาบาลประมาณ 15 คันด้วยกันครับที่เข้าไปรับศพทหารมินองลายที่นอนเสียชีวิตตามท้องถนนนะครับบางคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับยังไม่เสียชีวิตก็มีนะครับแต่กองกำลังทหารมินองลายยังเดินหน้าเข้าไปในพื้นที่ไม่สนใจว่าพวกพ้องตัวเองจะบาดเจ็บหรือล้มตายนะครับทหารมินองลายทั้ง 80 นายมุ่งหน้าไปยังเมืองโกนะครับหลังจากนั้นในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆของวันที่ 15 นะครับเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับใกล้ๆกับเขตเมืองโก ทหารโกก้างที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วไปเจอใส่รถขบวนทหารมินองลายที่จะเข้าไปในพื้นที่นะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาบ่าย 2 กว่าๆของวันที่ 15 ทำให้ทหารโกก้างเสียชีวิตไป 3 นายหรือบาดเจ็บอีก 4 นายด้วยกันครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นแต่ทหารมินองลายยังไม่ทราบนะครับว่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้น ทหารมินองลายสูญเสียอย่างหนักนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองโกตอนนี้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ติดกับป่ากับเขาเริ่มจะอพยพหนีกันออกเป็นบางส่วนนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายกำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองโกนะครับเพื่อจะไปสมทบทัพตัวเองนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองปะโคกกูนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่มPDFท้องถิ่น บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ากองกำลังทหารมินอ่องลายที่มาตั้งฐานอยู่ในเขตเมืองปะโคกูชอบไปตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา 8 โมงกว่าๆกองกำลังทหารมินอ่องลายประมาณ15 นายนะครับไปตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านตามสี่แยกต่างๆนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนวางแผนกันนะครับที่อยู่ตามภาคพื้นดินคอยสอดส่องดูทหารมินอ่องลายที่กำลังตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งใช้โดรนโยนระเบิดใส่พวกมินอ่องลายที่กำลังตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นะครับทำให้ทหารมินอ่องลายเสียชีวิตไป3นายแล้วบาดเจ็บสาหัสอีก4นายด้วยกันครับที่กำลังตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่กลางใจหมู่บ้านนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนบอกกับผู้สื่อข่าวก่อนที่จะโยนระเบิดลงใส่พวกมินอ่องลายกลุ่มน้องๆเยาวชนก็ดูนะครับว่าพี่น้องชาวบ้านไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยโยนระเบิดใส่พวกมินอ่องลาย แล้ววิ่งหนีกระจายกันเกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้ๆกับเขตเมืองปะโคกูนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายเวลามีพวกพ้องตัวเองเยอะในพื้นที่หรือมาตั้งฐานในพื้นที่ต่างๆชอบไปตรวจค้นเอาทรัพย์สินพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองปะโคกูนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองเซเลนยี่นะครับอยู่ทางเหนือของภาคสกายเมื่อเช้านี้กองกำลังทหารมินอ่องลายใช้เฮลิคอปเตอร์ MI-35 เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับอยู่ในหมู่บ้านทองยีนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆต้องวิ่งหนีกันเกิดขึ้นเนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องลายกำลังใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีตามพื้นที่หมู่บ้านต่างๆนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมาก กองกำลังทหารมินอ่องลายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆของวันที่ 16 วันนี้นะครับเนื่องจากไม่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ดีๆกองกำลังทหารมินอ่องลายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีในพื้นที่เขตเมืองเซเลนยี่นะครับ มีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นบอกกับผู้สื่อข่าวตอนนี้แค้นพวกมินอ่องลายอย่างหนักนะครับที่ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF เรียกร้องกลุ่มขายอาวุธปืนต่างๆนะครับที่มีปืนแมนแพ็กปืนประทับว่านะครับที่จะยิงเฮลิคอปเตอร์ตกในพื้นที่ ถ้ามีกลุ่มน้องๆเยาวชนพร้อมที่จะซื้อมาใช้นะครับเพื่อจะยิงเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่ทหารมินอ่องลายที่ชอบมายิงพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนประกาศลงสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับตอนนี้ประกาศข่าวไปทุกที่ทุกทางนะครับว่าจะขอซื้อปืนแมนแพ็กเพื่อจะไว้ป้องกันพี่น้องชาวบ้านที่ถูกทหารมินอ่องลายโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนทุ่มเงินไม่อั้นนะครับเพื่อจะได้ปืนมายิงเฮลิคอปเตอร์ทหารมินอ่องลายนะครับ กลุ่มน้องๆเยาวชนบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับหลายเดือนที่ผ่านมาพยายามจะผลิตอาวุธปืนเพื่อจะยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารมินอ่องลาย แต่ก็ยังไม่เป็นผลนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องลายใช้เฮลิคอปเตอร์บินสูงเกินไปนะครับที่ผ่านมาพยายามจะยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารมินอ่องลายอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ก็พลาดอยู่ตลอดเนื่องจากไม่ใช่ปืนแมนแพ็กนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนบอกว่าถ้ามีประเทศไหนพร้อมที่จะขายปืนประทับบ่าหรือแมนแพ็กที่ยิงเฮลิคอปเตอร์ตกพร้อมที่จะทุ่มเงินไม่อั้นนะครับตอนนี้ออกสื่อข่าวออนไลน์ไปทุกที่ทุกทางนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนประกาศพร้อมที่จะซื้อปืนแมนแพ็กเพื่อไว้ป้องกันพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับทหารมินอ่องลายชอบใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนตอนนี้แค้นกับพวกมินอ่องลายอย่างหนักนะครับเวลาใช้เฮลิคอปเตอร์ไปโจมตีหรือเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนทหารมินอ่องลายก็จะปิดข่าวเงียบอยู่ในพื้นที่นะครับทางทหารมินอ่องลายทำร้ายพี่น้องประชาชนหรือเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตปิดข่าวต่างๆนะครับตอนนี้ในพื้นที่ภาคสกายพี่น้องชาวบ้านอยู่กันอย่างลำบากนะครับเวลาเจอทหารมินอ่องลายพี่น้องชาวบ้านถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้งนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนประกาศจะซื้อปืนแมนแพ็กถ้าผู้ไหนรู้ว่ามีขายที่ไหนช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้บอกน้องๆเขาถูกนะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองมันเตเลอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้สายข่าวกลุ่มปกป้องประชาชนรายงานลงในเพจต่างๆนะครับว่ากองกำลังทหารมินอ่องลายจะยกกำลังเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายประมาณ300นายนะครับมีรถขบวนเกือบ50คันเพื่อจะเข้าไปโจมตีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับออนไลน์สั่งให้ลูกน้องเสริมกำลังเข้าไปยังภาคพื้นดินอีกจำนวนมากนะครับตามฝั่งแม่น้ำชินบินกองกำลังทหารมินอ่องลายมีกันจำนวนมากนะครับพร้อมอาวุธหนัก 3-4 วันที่ผ่านมาทหารมินอ่องลายถูกโจมตีอย่างหนักนะครับแต่มาวันนี้ออนไลน์สั่งให้ลูกน้องใช้เรือหุ้มเกาะนะครับเพื่อจะเข้าไปยังภาคสกายให้ได้ตอนนี้สายข่าวกลุ่มน้องๆเยาวชนรายงานลงเฟซต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้ทหารมินอ่องลายกลุ่มนี้เข้าไปยังภาคสกายนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ